ชมภาพเขยของอ๊อฟค่ะ เรียกได้ว่าหากใครติดตามสำหรับผู้กำกับอนาคตไกล ที่มีบุตรสาวดาราที่น่ารักมากๆ และน่าจับตามองมากๆก็คือ สาวบีบี เอกนรี วชิระบรรจงค่ะ ซึ่งเป็นบุตรสาวมาเทประมาณหนึ่งเลยของพ่ออ๊อฟพงษ์พัฒน์และแม่แดงธัญญาวชิระบรรจง ชอบงานวงการบันเทิงไปแล้ว เจ้าตัวก็เปิดเผยได้ฟัง บีบีเนี่ยเข้าไปคลุกคลีสักระยะหนึ่งแล้วแหละ จนพบตัวเองว่าเจ้าดีทางด้านของการกำกับละคร เดินรอยตามคุณพ่อออฟเนี่ยแหละน่าจะ work ที่สุด โดยบีบีให้สัมภาษณ์พิเศษ โดยข่าวนี้เล่าว่า หลายคนเองฮือฮามากกับความเป็นทอมของบีบี เธอเองก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะ คือเป็นลุคนี้เฉยๆ สรุปแล้วชอบผู้ชายหรือผู้หญิง โดยเจ้าตัวก็ตอบคำถามแบบทำเอาหลายคนเองก็รอลุ้นในคำตอบเหมือนกันนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าก็อาจจะต้องอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า ถ้าเข้ากับเราได้ก็โอเค ตอนนี้มีแฟนหรือยัง ก็มีแล้วค่ะ คบหาดูใจกันอยู่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เดี๋ยวเจ้าตัวก็ขออุบคำตอบนะคะ โดยเธอบอกว่าก็คนที่เคยเป็นข่าวด้วยคนนั้นแหละค่ะ นี่ก็เป็นคำตอบ ตอนนี้จะไปเรียนต่อที่อเมริกา โดยเธอเผยเพิ่มเติมว่าทางด้านของ การเรียนที่เธอจะไปต่อคือเกี่ยวกับด้านฟิล์มโดยเฉพาะเป็นมหาวิทยาลัย Southern California ซึ่งจะไปในช่วงกลางปีนี้ หลังจากเรียนจบคุณพ่อออฟวางละครไว้แล้วว่าจะให้มากำกับจริงหรือไม่ คือตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะ ถ้ากลับมาไทยก็ต้องดูอีกทีว่าเรื่องไหน การทำงานของคุณพ่อออฟเป็นยังไง คุณพ่อก็จะไม่กดดันเวลาทำงาน ปล่อยให้ทีมงานทำไป และเขาเองก็จะไม่บังคับนักแสดง จะให้นักแสดงเองนั้นเล่นเป็นตัวของตัวเอง แต่ให้เข้าถึงบทของตัวละครมากที่สุดแล้วเจ้าตัวเองเนี่ยก็ทริคโน่นทริคนี่ว่าตัวละครนั้นอยู่อะไรยังไง แล้วเขาเองจะกำกับตามความรู้สึกและเป็นจริงมากกว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกัน ล่าสุดนี้กลับเห็นบุตรสาวมาเทของพงษ์พัฒน์ออกมาโพสต์ภาพคู่กับชายหนุ่มคนนึงค่ะ ดูแล้วจะสนิทสนมกันราวกับเป็นการเปิดตัวแฟน เรามีเพื่อนๆหลายคนเข้ามาแซวถึงความน่ารักทั้งคู่ส่วนหนุ่มคนนี้เองก็เข้ากับพ่อออฟและแม่แดงได้อย่างดี เพราะมีภาพถ่ายด้วยกันนานมากแล้ว ส่วนจะใช่หวานใจของเธอหรือไม่ ก็คงต้องรอลุ้นกันแหละค่ะ